稲妻チャレンジャー
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังเข้าสู่รายการแซมเกมเมอร์ทีวีลิกิคุงนั่นเองนะครับผมฮัลโหลไฮกันด้วยนะ อ่า ก็อยู่ในเกม อ่า พี Pro Evolution Soccer สองพันสิบหก นั่นเองนะครับผมก็อยู่ในแมตช์ศึกใหญ่ นะครับผมโดยทีมที่ผมสร้างเองโดยจะยืมตัว นักเตะเก่าๆมาด้วยนะครับผม กัปตันทีมโดย ภาสกรนะครับผมตามด้วย ประตูผู้รักษาประตูคเนศนะครับผม อ่า ตัวเด่นหลักๆเลยคือคือ อ่า ชื่ออะไรนะ ดูรายชื่อแป๊บ อ่ะ วุฒิชัยนะครับผมซึ่งจะอยู่ในเกมจะเขียนว่า ที โอ เอ็น นั่นแหละนี่ครับตามรายชื่อนี้เลยใครแคปทันก็ไป ดูชื่อเลยอ่าจะเรียงตามแบบนี้กองหน้าคือต้นกับฟิล์มเล่นคู่กันไปเลยนะครับผม อ่าและผู้รักษาประตูอ่าเที่ยวเจอกับทีม V United นะครับแต่ว่าทีมของผมที่สร้างเองจะใช้ชื่อบุรีรัมย์นะครับผมเจอกับเปิดมาก็เจอกับผู้สร้างเกมก่อนเลย อ่าแล้วครับเริ่มจัดตำแหน่งแล้วก็เริ่มเกี่ยวบอลทีมเราไปทีมเจ้าบ้านนะครับผมจะใช้สเตเดียมที่อื่นนะครับผม เอาละครับเป่านกหวีดเริ่มเกมแล้วครับจังหวะนี้อ่ะ ส่งบอลไปด้านล่างครับผมเริ่มล็อกหลบส่งครับผม เอาส่งไปจังหวะนี้ไหลยาวไป เปิด โอ้ไม่ถึงครับผมโอ้โหเอาโอ้โหมีล็อกหลบด้วย เอาชาติโอ้โหแรงเยอะขนาดนั้น เออโดนแย่งอย่างฉับพลันเลยครับผมเสียงบั๊กด้วยเออ เอาละครับมงจังหวะนี้ อะไรทองหลาง เออสไลด์จังหวะนี้ ไคโอไปไหนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไคโออยู่คนละทีม หรือเปล่า ไคโออยู่บุรีรัมย์เปล่านะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ช้ากว่าทีช้ากว่าเอาเอาเลี้ยงออกเองเฉยเลย อ้าวเฟล เอาละครับ ทูนปิดไว้จังหวะนี้เออเฮ้ย
There wasn't much on
เสียวเลยครับจังหวะนี้
It was worth a try from there.
ดูจังหวะเมื่อกี้ใหม่ครับอือหือเปิดมายิงแป้งโหดีไซส์ออกไปครับผม เอาละครับจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูเราเปิดใกล้บุ้ม ต้นรับได้หรือไม่แต่ตอนนี้โอ้โหไวมาก
What he wanted to do.
ไวมากหือ
Faced with his opponents.
เออโดนแย่งอย่างง่าย เอาละครับจังหวะนี้โดนแย่งมาได้ครับ
As soon as they gave it away.
ทองหลางส่งให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ส่งจะส่งให้อนนท์ชัยครับผม
Exactly where they wanted him there. Didn't even give him the space or, or the room to turn.
อ่า โอเค ส ไลด์
And I think if they can keep him facing the other way, then his threat becomes
เอา เบียดครับผมจังหวะ นี้ ล็อก ล็อกหลบติดครับผมแต่ยังควบคุมบอลได้อยู่อ่าโดนแย่งอีกแล้ว
So what now? Very good battle there. Terrific to watch.
เอาละครับมีตัวปิดอยู่ครับอ่าโอเคประกบครับ เอา รีบเล่นไวแล้วครับ เอาละครับวิ่งไปแล้วครับ เปิดไซ เอา มองเฮ้ย ประตูพลาดด้วยครับจังหวะเมื่อกี้สุกิครับ อ้า ฮือไกลไป เอาละครับส่งจังหวะนี้ เอ้ยไม่ใช่โยนไกล เอาละครับจังหวะนี้ต้องมาเล่นเป็นผู้ตั้งรับซะเองนี่ครับสไลด์ล้มไปเลย เบียด เอาละครับ ส่งจังหวะนี้ ไหลไปอีกแง่เป็นไง นี่ครับหนึ่งสองครับ เปิดไปติดขาครับผมน่าเสียดายมาก เอาละครับเปิดมุมจังหวะนี้ เล็งให้ดีๆครับโอ้ยเปิดแรงมากจังหวะนี้ชาติอยู่มงโอ้โหยมงอะไรไม่รู้มงว่าวนั่นเอง
Good work on the right flank. Now what's next?
เออโดนแย่งอย่างง่าย
A chance!
เอ้ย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 วางไปแล้ว
The ball flew to his feet.
ยิงยิงดิเอ้ามันไม่ยิงอ่ะ เออ กดตัวดีแล้วมันไม่ติดนี่แน่แย่งคืน เออ นี่ครับส่งให้อนนท์ชัยอนนท์ชัยเลี้ยงไว้ได้สุกิสุกิชาตกะยิงโอ้ยเอ้ยต้นต้น อ่ะโอ้โห
He's got away with one there.
ว้าวบอกเลยว่าว้าวครั้งใหญ่ อือหือเนี่ยครับจังหวะนี้ นี่ครับรอดมาได้ยิงจังหวะนี้ครับ ชนเสา แล้วต้นกะจะซ้ำครับผมนี่ครับซ้ำอย่างนี้ติดขาครับ ได้เปิดมุมใหม่ครับผม เอาละครับ จังหวะนี้ เปิดโด่งๆครับผม บึ้มจังหวะนี้สุกิมองโอ้โหย โอ้โหย เกือบไปแล้วครับอือ หาทางเข้าไปครับ ฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์มยิง โอ้โห เข้าไปแล้วว้าว อือหือถึงกับข้ามรั้วไปเลย
Media to find it.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียงกดคีย์บอร์ดอย่างบ้าคลั่ง อ่า
A bit unlucky with that.
อ่าดู อ้าว ปัดโท อ้าวฟาวเหรอหรือว่าไง ไอ้ ยิงครับ บิม เออเฮ้ อย่าบอกนะล้ำหน้า อ๋อไม่ล้ำครับผมอ่า โอเคครับบุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับผมเอ้ย
Listen, it's no surprise to me that this
เอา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 เป็นไรเป็นไรเนี่ย
through team, standout performer
เอาโอเคสไลด์เออคือสไลด์ เอาแล้วครับไอ้จิ๋ววิ่งไอ้จิ๋วล็อก ล็อกหลบครับผมอ่ะมีหลอกกลยุทธ์แน่เป็นไง
Quite a
อ่ะแน่เอาล้มล้มไปดิอ่ะว้าว้า โอ้โห ขนาดผู้พากย์อังกฤษยังบอกว่า Amazing Control โอ้โห
Not the only goal.
เอาละสไลด์เออสุดยอดอ่าเป็นไงแย่งคนใหญ่ได้กว่าได้ด้วย จริงจังหวะนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหดีใจดีใจอย่างนี้เลยเด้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  อันนี้เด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 ้ เรียงแถวอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะจะอ่ะอ่ะ
Absolutely thundering.
What the
No chance.
เดี๋ยวนะ ประตูมันเดินข้ามแขนมาได้ยังไง อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็ได้อือหือ อันนี้ครับจังหวะนี้ หยิบได้แล้วรีบวิ่งขึ้นมาเลยครับยิง ไกลจังหวะนี้นอกเขตโทษด้วยอ่า เอาละครับจังหวะนี้นำไปสองศูนย์แล้วครับแย่งมาอีกต้น ล็อกอีกโอ้ต้นบล็อกได้ เอาละครับต้นเบียด ยังได้อยู่ครับ โดนเบียดอีกยังได้อยู่โหอึดมากอื้อโอ้โห น่าเสียดายมากครับผมนี่ครับโดนแย่งหนึ่งที ไม่เป็นไร ไปอีกที โดนชนจังหวะนี้จะล้มยังจะไปได้อีก สุดยอด ยิงเนี่ยครับบุ้ม นี่ครับติดขาประตู เอาละครับจังหวะเปิดมุมของบุรีรัมย์ เอาละครับ เปิด จังหวะนี้มองกลางกระบาลชัดยิงโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่ชูนี่ดูนิ้วโป้เลยอือหือ แหมสุดยอด
Oh, a goal of real quality.
ดูครับจังหวะนี้
Ridiculously easy. It's almost
มงนี่ครับโดนฝั่งนู้นมงออกไปได้ไอ้นี้ชาร์จ
right.
ปุ้ง ประตูบอกว่าทำได้แค่ยืนมอง จริงๆครับ
That's not an easy skill, we know that by now.
ผม
That's fantastic.
เป็นลูกยิงที่สุดแรงมาก เอาละครับสามศูนย์แล้วครับจังหวะนี้
Reply.
เอาละครับต้นสร้างความสร้างความเสียวอีกแล้ว ยิงไกลโอ้ยซ้ำอีกโอ้ยซ้ำอีกโอ้ย
Really should have been. Well, he reacted.
โอ้โห ประตูโคตรเหนียวเลย ดูครับ วิ่งไปยิงอีก ปุ้งเซฟได้โอ้โหยิงไปอีก เซฟได้อีกอือหือยิงจังหวะนี้ มันไม่ตรงกรอบโอ้ แบบเซ็งเลยครับ เอาละครับ เปิดจังหวะนี้ เอาฝนเริ่มตกปล่อยๆฝนตกปล่อยๆอย่างนี้วิ่งสิครับมันวิ่งลื่น
Well seen by the keeper.
เฮ้ยสนามลื่น ลื่นจนตีนก็ลื่นด้วยเนี่ยโอ้โหเตะออกเลย เอาละครับปิดปิดครับปิด นี่ครับอ้าวสนามลื่น โอ้เช็ดโอ้เช็ดโอ้เช็ดแมนโอ้เช็ด ไอ้ครับเอาวิ่งชนเฉยเลย เอาแล้ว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  ยิงไป ประตูบอกว่ายิงไปไหน เอาละครับจังหวะนี้เปิดไปบอม เอาละครับ อือหือจังหวะนี้ ล็อกหนึ่งครับล็อกสองครับล็อกสาม ล็อกสี่อ่าล็อกเกอร์ด้วยไหมฮะ โหยโหยโหย โอ้ย โอ้ยแย่งยากแย่งยากแย่งยากอือหือ นี่เอาเอาสไลด์ไปโดนเบียด เบียด
Now the pass.
เอาละโอ้โหตัด บอลดีกว่า
Away from immediate danger.
เคดี เค อาร์ ยิงไกลไปครับโอ้โห ครึ่งแรก สามศูนย์
Has been an astonishing game, peppered with goals.
อ่าโอเคต่อเลยครับ
Feeling that the second half will supply more.
เริ่มครึ่งหลังกันแล้วเขาเริ่มบุกกันแล้วครับผม
Another forty-five minutes.
แย่งไม่ได้อีกอ่า อ่านักเตะเป็นไรเนี่ยไม่วิ่งกันเลยหรือวิ่งกันไม่ได้ แย่งเอาแย่งได้เอามันวิ่งไม่ได้ ส่งงี้กัน เอาเอาเอา เอาเอา วิ่งไม่ได้เอาตัวอื่นวิ่งได้ ยิงเลยจังหวะนี้โอ้โหเหนียวจริงโอ้จะซ้ำก็ไม่ได้ จะซ้ำก็ไม่ได้ตอนนี้วิ่งไม่ได้ซวยครับ สนามลื่น เอ้ย วิ่งไม่ได้ เอ้ยใช้ตัวที่ใกล้ที่สุดมันวิ่งไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยสไลด์ก่อน สไลด์ อ่ะ
He has been fouled there.
ไม่ไม่ไม่ตำแหน่งก็ไม่ดีใบเหลืองเลยครับจังหวะนี้ ฮะ
The ref clearly is with
เอาละครับจังหวะนี้ เฮ้ย เออสกัดบอลได้เยี่ยงไร วิ่งได้ยังเฮ้ย เฮ้ย วิ่งได้ยังอ่ะเอายัง แต่แย่งได้ก็โอ้โหสุดยอดแล้ว ส่งให้ชาติไอพิว
Already getting set of match or so it feels.
อือหือ เฮ้ยวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว วิ่งได้แล้ว หลัก วิ่งได้แล้ว วิ่งได้แล้ว ยิงเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  ดูนี่นี่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าและหกอือหือ สุดยอด ดูครับผมนี่ครับล็อกจังหวะนี้นี่รอดมาได้ครับผม อ่า โอเค อ่า เอาละครับจังหวะนี้มาต่อกันที่เกมที่สองครับ แย่งมาอีก แย่งอีก แย่งได้ไหมเอาทำไมวิ่งไม่ได้อีกแล้ว วิ่งไม่ได้อีกแล้ว
It through.
สไลด์ก็คือล้มกันละเนระนาดเฮ้ย โอ้โห เป็นไงประตูป้อนมาโดยกับมือ ทำไมเมื่อกี้วิ่งได้แต่ไปวิ่งไม่ได้ล่ะอ่ะอยากได้บอลเอาไป ติดอีก เฮ้ย ไม่เอาสิหลุดกลางงี้ซวยนะอ่ะอ่ะแย่งได้แล้ว เออเออ เอออ้าวล็อกหลบมาได้ นะ อ่ะล็อกหลบหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะล็อกหลบสอง อ่ะล็อกหลบสาม มันเป็นอะไรดูดิดูดิอ่ะ อ่ะมันแยกไม่ได้อ่ะแต่ตอนนี้มันวิ่งได้ยังเฮ้ยโอ้เอ้า วิ่งได้อุตส่าห์จะบอกว่าวิ่งได้ ยิงเลยกัน
Oh, he really got hold of that.
อืม
He
ออก ตาดีจะวิ่งได้ยังเนี่ยบั๊กอีกแล้ว
I think what we're looking at here is just a very
เอาละเอ้ยวิ่งได้วิ่งได้แล้วโอ้โห แล้วแต่จังหวะเลยปะหรือคีย์บอร์ดไอแอมพัง เอา วิ่งได้เท่านั้นแล้วก็วิบัติเอาวิ่งได้แล้ว ต้องไปแก้บั๊กแล้วเนี่ยมั้ง บัม ส่ง ส่ง เอ้ย จดจะกด
Corner kick.
ทำไมอ่ะเนี่ย ฝั่งไหนอะ ฝั่งไหนทำออกเอาฝั่งนู้นทำออก <laughs> เปิดจังหวะนี้บัมต้นผู้โดดสูงที่สุดโอ้โห ชาตะกะ
For now.
เอา ทำไมเตะเบาอย่างนั้นล่ะ โอ้ศาสตร์จักรยานอากาศแมนวิ่งตัดไม่ได้นี่ ทีมผมปฏิกิริยาไวครับ ใช้กอง กองอะไรกองกำลังหน่วยพิเศษส่งจังหวะนี้
Defending there, they slammed the ball in the face.
บุ้ม นี่แน่ส่งให้จังหวะนี้ครับวิ่งไปแล้ว วิ่งเบียด ไปจังหวะนี้บัม โอ้โหอะไรเนี่ย นี่ครับมงส่งส่ง แล้วก็ล็อก ส่งอ้าว อย่าวิ่งไปกันก่อนครับวิ่งไปกัน วิ่งโคตรเร็วเลย นี่ครับวิ่งกันฝั่งนี้ครับผม นี่เตะออกไปก่อนเพื่อความแน่ใจ จังหวะนี้ แย่งมาได้ แล้วก็ส่งให้เพื่อน อ้าว อ๋อเพื่อนได้อยู่ นึกว่าแต่ส่งอะไร อ่าเล่นลิงชิงบอลดีกว่าครับแน่ลิงชิงบอลอ่ะเจ๊ อ่ะดิวะดิ ทุกคนดูมันจะเอ๊ะทำไมอ่ะ <laughs> ดูดิมันวิ่งวนอ่ะ อ้าว ชีฟแล้วโอ้ย เบียดอีกเอาไม่ได้โอ้โหเซฟได้ว่ะเซฟได้ว่ะ เซฟได้ว่ะประตูผมเหนียวว่ะอ่ะส่งให้มันอีก อ่ะให้ให้ให้ เนี่ยอุตส่าห์ให้เนี่ยมันก็ไม่เอาเนี่ยอ่ะ เนี่ยมันไม่เอาอ่ะ อ่ะเนี่ยเอามันไม่เอาอ่ะมันไม่เอาจริงๆนะเอาเออกว่าจะเอาให้อ่ะ เนี่ยมันไม่เอาอ่ะ จริงอ่ะ อ๋อ โอ้โหประตูเพิ่งเซฟได้โอ้ลื่น อ่า อ่ะปล่อยดีกว่าครับปล่อย ปล่อยให้เขาไอ้นี่ไปครับอ่าทำให้บอทวิ่งออกมาห่างๆครับ นี่เป็นไงประตูผมเหนียวจริงแล้วไอ้นั่นไปวิ่งเข้าโกทำไมน่ะ ยิงไกลอือคือหมดเวลาครับจบสกอร์ได้ สี่ศูนย์ ครับเจอกับทีม บี ยูไนเต็ดครับ โอเคครับผมกับ เอาละครับสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อ่าบ๊ายบายว้าว